เห็นไหมเป็นทายาทซึ่งกันและกันเป็นข้อดีนะไม่ต้องไปทำอะไรเลยจดทะเบียนสมรสปุ๊บคุณเป็นทายาทสายคู่สมรสของแต่ละคนเลย ข้อดีข้อหนึ่งคือมีทรัพย์สินร่วมกันทำมาหากินมาด้วยกันบางคน ทำไรายได้เข้าบ้านคนเดียวสามีกับภรรยาสองคนคนหนึ่งทำงานมีผู้ชายคนหนึ่งมาถามอาจารย์ อาจารย์ตอนแต่งงานน่ะ ก็ดีภรรยาเป็นแม่บ้านอยู่บ้านแต่พออยู่ๆกันไปแล้วผมมีความรู้สึกผมโดนเอาเปรียบเอาเปรียบอะไรล่ะทำงานเข้าบ้านคนเดียวอะรายได้ในบ้านมาจากผมคนเดียวผมจะขอหย่าได้ไหม คุณคิดว่าหย่าได้ไหมกรณีนี้หย่าได้ไหม หย่าเพราะว่ารู้สึกว่าตัวเองทำรายได้เข้าบ้านคนเดียวภรรยาเป็นแม่บ้าน หรือว่าภรรยาทำงานเข้าบ้านคนเดียวพ่อบ้านเป็นพ่อบ้านอยู่บ้าน ไม่มีรายได้จะขอหย่าได้ไหม คุณคิดว่าได้ไหม อะไรไขตอบอาจารย์มาหน่อยสิ ถ้าแบบนี้ในสังคมเราคิดแบบนี้มีนะบางคนคิดแบบนี้ไม่งั้นไม่มีคำถามมาที่อาจารย์หรอก การแต่งงานจดทะเบียนสมรสกันถือว่าเป็นคนคนเดียวกันค่ะ ทรัพย์สินที่เกิดขึ้นไม่ว่าใครจะทำมาหาได้เข้ามาในบ้านหรือว่าต่อ ทุกคนต่างทำงานก็แล้วแต่หรือว่าคนหนึ่งทำงานอีกคนหนึ่งเป็นแม่บ้าน หรือคนหนึ่งผู้หญิงทำงานผู้ชายอยู่ดูแลบ้าน ก็ถือว่าเป็นสินสมรส ไม่ได้ใช่คุณจะมาหาเหตุของการหย่าไม่ได้ ไม่ได้ค่ะเพราะฉันฟังเลยนะคะ คนที่เป็นแม่บ้านอยู่บ้านเขาก็ทำงานบ้านรับผิดชอบไงคุณก็ไม่ต้องมาเหนื่อยทำงานบ้านไง ผู้ชายคนนี้อาจารย์ก็บอกว่ามันไม่ใช่สาเหตุของการหย่า สาเหตุของการหย่ามันสาเหตุอื่นมันไม่ใช่สาเหตุว่าคนหนึ่งผมรู้สึกว่าทำงานเข้าบ้านคนเดียวมีรายได้เข้าบ้านคนเดียวภรรยาอยู่บ้านเนี่ย ใช่ค่ะอาจารย์เคยบอก ภรรยาอยู่บ้านน่ะไม่มีรายได้เข้าบ้านเลยผมรู้สึกโดนเอาเปรียบอ่ะผมรู้สึกเอาเปรียบน่ะเขาเอาเปรียบผมอ่ะอย่างนี้ผมขอหย่าได้ไหมมันเบื่อแล้วไงเบื่อแล้วไง เบื่อหน้ากันมันเลิกกันยากแบบนี้หาเหตุของการหย่าแบบนี้ไม่ได้ค่ะอีกคนหนึ่งมีงานทำแต่อีกคนหนึ่งไม่มีงานทำจะไปหย่ากับอีกคนที่ไม่มีงานทำไม่ได้ คนไทยเราส่วนใหญ่คิดแบบนี้คิดว่าเพื่อนเพราะเพื่อนว่าผู้หญิงแค่เป็นแม่บ้านใช่ บางคนก็บอกผู้หญิงเป็นแม่บ้านคุณลองคิดถึงสิมุมกลับกันสิ เขาเป็นแม่บ้านเขาก็ทำงานบ้านงานบ้านนะเลี้ยงลูกเอ่ยอะไรเอ่ยมันเยอะแยะมากบางครั้งเหนื่อยมากกว่าคนที่ออกไปข้างนอกอีก คุณต้องคิดถึงมุมกลับว่าคุณไม่ต้องจ้างแม่บ้านอ่ะคุณไม่ต้องไปหาแม่บ้านงานบ้านทุกอย่างคุณกลับมามันเรียบร้อยหมดอ่ะ ใช่ เพราะฉะนั้นผู้ชายคนนี้ก็เลย รู้ไม่ใช่แหละ ไม่ใช่เหตุผลที่จะเขาก็เลยไม่ถามอาจารย์ต่อเพราะนั้นอย่าคิดแบบนี้นะคะคนที่แต่งงานจดทะเบียนสมรสถือว่าเป็นคนคนเดียวกันอีกคนหนึ่งทำงานอีกคนหนึ่งเป็นแม่บ้านก็คือทรัพย์สินร่วมกัน ทำมาหาได้อะไรถือว่าเป็นสินสมรสหมด อ้าวข้อดีข้อที่สองคือมีทรัพย์สินร่วมกันคือสินสมรส ข้อดีข้อที่หนึ่งก็คือเป็นบุคคลคนเดียวกันตามกฎหมายเป็นทายาทซึ่งกันและกันเอาค่อยๆตามอาจารย์มานะคะ